โอ้โห เอา พร้อมแล้ว โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว ลมกำลังดีเลยครับ เอายัง พร้อมแล้ว ไป โอ้โห ไปแล้วครับ จุฬา สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับ กับแชนแนลเฮา มื้อนี้บรรยากาศเย็นๆพี่น้อง พอดีบ่มีอันนี้เฮ็ด พอดีสิเอาว่าวปักเป้า มื้อนั้นมันเบาหางพี่น้อง มื้อนี้ต่อหางเรียบร้อย เดี๋ยวเฮาสิมาแล่นกันพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์กันคือเก่าครับ อากาศเย็นๆทางจันทบุรีครับ พอดีมีเวลาว่างหน่อยหนึ่งครับ ก็เลยสิเอามาหย่อนเล่นพี่น้อง นี่ครับ อ่ะ หย่อนหนึ่งซื้อหนทางพี่น้อง มีลมกำลังมาแล้ว ลมหน่อยๆ ลมหน่อยๆก็ขึ้นคือเก่า <coughs> เดี๋ยวมาแล่นกันอยู่ตรงนี้เลย บรรยากาศดีๆทางจันทบุรีพี่น้อง บ่มีแนวเฮ็ดกัน ถ้ามีแลงค่ำๆ เฮาก็เอาอันนี้มาหย่อนเลยครับ โอ้ เสียงแอกดังดีเป็นไห้วะ ขึ้นแล้วพี่น้อง คุณน่ะ เอาลงอีกแล้ว เดี๋ยวลมมาก็ขึ้น เอ้ย ลงแล้ว เดี๋ยวผมเอาขึ้นใหม่ครับ เอาลมมากะ ลมมันบ่ค่อยเต็มที่ปานใดพี่น้อง เดี๋ยวผมไปเอาขึ้นอีกก่อน ลมบ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง <coughs> เนาะ ใส่เอาตัวน้อยๆมาหย่อนนึกว่าสิขึ้นดี ลมมันบ่ค่อยดีปานใดครับ เดี๋ยว ลมบ่แฮงปานใดวะ รอลมก่อนพี่น้อง <laughs> แล้วก็เย่ลมบ่ให้มาครับ รอลมกันครับ ลมมา เอา ตอนนี้มีลมแน่แล้ว มีลมแน่แล้วพี่น้อง นั่นแหละครับ มันมีลมคือขึ้นดีอยู่พี่น้อง ก็สิเริ่มอวยลงมาแล้วพุ้น ขึ้นดีอยู่ครับ มันหนึ่งลมบ่ค่อยแฮงไหม เห็นไหม ลงอีกแล้ว ลมมันมืดเนาะ ลมมันมืดแล้วมันมาบ่ค่อยเสมอครับ ลมบ่ค่อยเสมอพี่น้อง ลมบ่ค่อยเสมอแหม ลมมาบ่เสมอ โอ้ย โอ้ เสียงแอกดังดีวะ เสียงแอกดังดีอยู่พี่น้อง นี่ครับ เสียงแอกดังดีอยู่ โอ้ เสียงแอกดังดีเป็นไห้พี่น้อง นี่ครับ คันลมมาอยู่นี่ขึ้นง่ายอยู่พี่น้อง ลมบ่คันแฮงปานใด ลมบ่แฮงครับ นี่ครับ ลมมาแล้วพี่น้อง บัดนี้ โอ้ สวยงาม <laughs> เนี่ย ครับ ตอนนี้มันก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลมมันเนี่ยเลยเริ่มบ่ค่อยแฮงครับ นี่ครับ สวยงามเหมือนเดิมครับผม นี่ครับ ลมมา ลมอ่อน ลมอ่อน พี่น้องก็ยังมีลมแหน่อยู่เลย แต่ว่าทางอีสานนี่ ผมไปกลับบ้านเมื่อกี้นี่บ่มีลมเลยพี่น้อง นี่ครับ เต็นท์รับป่าไม้แล้ว เขาเจ้าก็เริ่มสุมป่าสุมดงแล้ว นี่ครับ เขาเจ้าเริ่มปลูก เขาเจ้าเริ่มหว่าน สิหว่านเนาะ คือบ่ทันได้หว่าน แต่ว่าเพิ่นถ้าฝนมาเทื่อหนึ่งอยู่เพิ่นสิหว่านเลยครับเนี่ย เพราะว่าเขาเจ้าไถฮุดตีไว้แล้วครับ ตีดินไว้เรียบร้อยแล้วครับ รอแต่สิหว่าน นี่ครับพี่น้อง
นี่ครับ ต้องย่างเรื่อยเด้อพี่น้อง คันบ่ย่างก็บ่ขึ้นแหม ตอนนี้มันทันได้ติดลมอยู่ครับ ลมยามมื้อแลงสิบ่ค่อยแฮงเนาะ นี่ครับ เอา นี่ก็ขึ้นแล้วก็ลงอยู่ ย่างไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราต้องหาหม่องช่วงจังหวะโอกาส ลมบ่ดีพี่น้อง ลมมันช่วงนี้ก็บ่หน้านี่มันก็สิเบิดลมแหน่แล้วเนาะ แต่ว่าทางจันทบุรีก็ยังมีลมแหน่อยู่เด้อพี่น้อง ก็ยังพอได้แล่นอยู่ ก็ยังพอได้หย่อนอยู่ครับ นี่ครับ ลมมันมาเป็นบาดครับพี่น้อง มันบ่ได้ไข่มายาวๆแหม โดนๆจังมานะ มาเป็นบาดนะ นี่ครับ <laughs> นี่ มันมาก็ขึ้นนี่แหละ ซัดขึ้นเลยหันมา นี่ครับ ลงอีกแล้ว ย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง ย่างหาลมก่อน ย่างรอลมครับ ย่างรอลมครับ ไปย่างไปเรื่อยๆ รอลมครับ โอ้ เสียงแอกดังดีอีหลีว่า แอกดังทั่ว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 อยู่พี่น้อง แอกดังดีครับ แอกนี่สุดยอดอยู่ ดังดี ดังดีอยู่แอกไหม แต่เว้นมันค่ำพี่น้อง มันก็บ่ค่อยมีลมพร้อม นี่ครับ ต้องย่างไปหาลมก่อน รอให้มันมีลมดีดขึ้นจักหน่อยครับ
โอ้ เสียงแอกดังดีว่ะ <laughs>
เอ้า บัดนี้เบิ่งทรงคือสิคือแล้วพี่น้อง ที่ติดลมเทิงๆแล้วครับ นี่ครับ เบิ่งทรงนะครับ นี่ครับ ติดลมเทิงๆแล้ว เอาเนี่ย ลมมันมาบาดนี่บาดแฮงนี่พี่น้อง นี่ลมแฮงนี่เซินไปได้เด้อ บัดนี้เจิดเลย นี่ครับ ลมมันแฮงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิลงแล้วครับ
ลมยามมื้อแลงนี่บ่ค่อยหลายพี่น้อง ครับ มันก็หาเฮาต้องได้ย่างอยู่เรื่อยแหม มันบ่ติดลมครับ มันบ่ติดลม นี่บ่ติดลมพี่น้อง กับพอมาแก้ขัดแก้จนพี่น้อง คิดฮอดเอฟซีเนาะ ครับ เลยเอาว่าว นี่ครับ ว่าว ไอ้ว่าวปักเป้า แต่ว่าให้ใส่หางพี่น้อง เพราะว่าสัดส่วนเฮาอาจสิบ่ได้ปานใด เลยต้องได้ใส่หาง <laughs> ครับ ถ้าลมบ่แฮงปานใดก็ได้ แต่ว่าช่วงนี้มันคือมันลม มันคล้ายๆประมาณว่าลมมันมาปุ๊บ เดี๋ยวก็เซา เดี๋ยวก็ลมมาใหม่ เดี๋ยวก็เซา มันก็เลยบ่ขึ้นนี่ครับ ถ้าลมมันมาแฮงก็ขึ้นเด้อพี่น้องนะครับ เสียงแอกดังดีๆครับ เนี่ย เสียงแอกดังดีๆ นี่ครับ เนี่ย ถ้าลมมา ลมมันมา มันมาแป๊บเดียวเด้ มันบ่ได้มาตลอดครับ นี่ครับ ลมมา มาแป๊บเดียว มันบ่ได้มายาวๆตลอดนะ มันก็เลยชักเขย่อบ่ขึ้น ถ้านี่นะ ชักเขย่อนี่มันสิขึ้นเลย ชักว่าวนี่ ชักไปชักไปมันสิริ้วๆขึ้นเลยครับ ขึ้นง่ายปานให้ ถ้ามีลม มื้อนี้ก็เลยบ่มีลม ขึ้นได้แป๊บเดียวก็ลงครับ ขึ้นได้แป๊บเดียวก็ลง ครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์กันคือเก่ากับคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่จากน้องคือเก่าครับผม เจอกันใหม่ EP หน้าเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ บรรยากาศเย็นๆ ฝากเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ทางช่องเฮา แชนแนลเฮาครับ ถ้ามักการเล่นว่าว หรือว่าดักปลาซิวครับ เดี๋ยวผมมีโอกาสสิพาไปดักปลาซิวคือเก่าแหละพี่น้อง ช่วงนี้มัน เห็นบ่ เสียงแอกมัน อันลมมาค่อยๆก็ขึ้นแล้วพี่น้อง เห็นบ่ ลมมาค่อยๆก็ขึ้นแล้วครับ แต่ว่าพอดีลมมันบ่ค่อยมีครับ นี่ครับ เนี่ย เห็นไหม เสียงแอกดังดีๆเลย เนี่ย เสียงแอกดังดีนะ เดี๋ยวก็มืดแล้วพี่น้อง มืดแล้ว สิมืดแล้วครับ เก็บแล้วพี่น้อง เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ